เรียกไม่ขานในตัวเองว่างอนใช่ไหมเนี่ย งอน มองหน้าไม่มองเลยเนี่ย
มองบนมองบน
เนี่ย เนี่ยทำปากเงี้ยคืองอน งอนใช่ไหม ใช่ไหมคืองอนใช่ไหมฮะ ใช่ไหมนี่คืออาการงอนใช่ไหม กินหนมหรือเปล่าถ้างอนแล้วต้องกินหนม กินหนมแล้วมันอร่อย มันอร่อยมากเลยนะกินหนมอ่ะ ไม่กินหนมก็ไปกินเที่ยวดีกว่า ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ บอกแล้วว่าฉันงอน มีการอย่างนี้อีก ไม่สนใจ เกิดอะไรขึ้น เบื่อ
อยากกลับเข้าบ้านบ่
ทำไมลูก โอ้ยงอนไม่เอาอ่ะฉันไม่มองหน้าเธอ ฉันเบื่อเธอมาก
จอดอยู่ข้างนิสสันมาร์ชสีแดงนี่มันก็น่ารักดีนะ
ฉันเบื่อเธอ